ถ้านึกถึงประเพณีคุณนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ
Khao Tom Mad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 
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามารู้จัก Khao Tom Mad กันนะคะ Khao Tom Mad สามารถทำได้ง่าย ๆนะคะ สามารถแก้ทุกเพศทุกวัยค่ะ เราไปรู้จัก Khao Tom Mad กันเลยค่ะป้าป้าไป Khao Tom Mad ป้าป้าป้า
สวัสดีค่ะคุณย่า พอดีหนูอยากรู้เกี่ยวกับประวัติ Khao Tom Mad คุณย่าพอจะรู้ไหมคะช่วยอธิบายให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
Khao Tom Mad ก็ยายก็รู้จักมาตั้งแต่โบราณพู้นล่ะเพิ่นมาเพิ่นก็มาพาห่อเฮ็ด Khao Tom Mad บัดนี้ก็ อั่น มีเครื่องปรุงเครื่องหยังใส่คือกันกับบอกลูกนี่ล่ะ
ค่ะ
ห่อ แล้วเฮ็ดแล้วแล้วก็เอาไปต้ม
ค่ะ
นั่นล่ะต้มสุกมาแล้วก็มากินอร่อย เขาเรียกว่า Khao Tom Mad
ค่ะ คุณย่ารู้เกี่ยวกับเท่านี้ใช่ไหมคะ
เออ
ค่ะ
จักเท่านี้ล่ะ
ค่ะงั้นก็ขอบคุณคุณย่ามากนะคะขอบคุณค่ะ
เออเออเออ
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
พอดีหนูอยากรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์และวิธีการทำของ Khao Tom Mad คุณพี่รู้ไหมคะ ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะอุปกรณ์ในการทำ Khao Tom Mad ก็จะมีนะคะมีข้าวเหนียวมีน้ำตาล
ค่ะ
มีเกลือมีถั่วมีกล้วยแล้วก็จะมีใบตองแล้วก็จะมีตอกหรือหนังยางที่เราจะนำไว้มัด
ค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ของมันมีแค่นี้ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้ววิธีการทำเราเราต้องทำยังไงคะ
ค่ะวิธีการทำเราจะนำส่วนผสมทีละอย่างมาผสมรวมกันก็จะมีข้าวเหนียวค่ะ
ค่ะ
มีน้ำตาลมีเกลือแล้วก็จะมีถั่วมาผสมรวมกันให้เข้ากันแล้วก็จะหั่นกล้วยเป็นชิ้นๆในแนวยาวค่ะวิธีการห่อเราก็จะเอาข้าวเหนียวลงก่อนใส่ใบตองแล้วก็จะทับด้วยกล้วยค่ะแล้วก็จะห่อเป็นลูกสายยาวๆแล้วก็จะมาใช้ตอกหรือหนังยางมัดรวมกันสองชิ้นมัดรวมกันแล้วก็จะไปต้มให้สุกค่ะก็จะเสร็จแล้ว
ค่ะ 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 มีวิธีการทำแค่นี้ใช่ไหมคะ อุปกรณ์ของการทำ Khao Tom Mad มีอะไรบ้างคะ
ค่ะอุปกรณ์ของการทำ Khao Tom Mad ก็จะมีหนึ่งข้าวสารนะคะข้าวสารนี้เราจะเลือกเป็นข้าวเหนียวค่ะแล้วก็จะมีน้ำตาล มีเกลือ มีถั่วลิสง แล้วก็จะมีกล้วย กล้วยนี่เราจะนำมาผ่าเป็นชิ้นๆลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จะมีการห่อก็จะเป็นใบตอง เราจะนำใบตองมาห่อ ตัวนี้จะเป็นเชือกสำหรับมัด มัดแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ
แล้วส่วนผสมนี้เราต้องผสมอะไรบ้างคะ
ค่ะ ส่วนผสมก็คือเราจะนำข้าวเหนียวมาผสมกับน้ำตาล ถั่วแล้วก็เกลือค่ะ ผสมกันแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะ
ค่ะ
ขั้นตอนการห่อก็จะเป็น
นี่นะคะคือลักษณะของข้าวที่เราผสมกันแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วเราจะต้องห่อยังไงคะ ช่วยห่อให้ดูได้ไหมคะ
ค่ะ ขั้นตอนการห่อนะคะ เราจะเอากล้วย ลงที่ใบตองนะคะ การห่อเราจะห่อในสองลักษณะก็คือเฉียงก็ได้หรือตรงก็ได้
ค่ะ
อันนี้พี่จะตัดลักษณะตรงนะคะ เอากล้วยลงก่อนแล้วก็จะเอาข้าว วางลงบนกล้วยนะคะ แล้วแต่เราจะทำชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็กมันจะมีสองขนาด ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะคะลักษณะทำแบบนี้ แล้วก็จะห่อ เราก็จะจับใบตองเป็นสองชั้นนะคะ ค่ะเราก็จับ ขนาดนี้กันแล้วก็จะคอให้ข้าว ลงมา แล้วก็จะพับ โอเคนะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้
ค่ะ
แล้วก็จะนำมามัดรวมกันเป็นสองชิ้นแบบนี้นะคะ เราจะใช้เชือกตัวนี้เป็นตัวมัด
ค่ะ
ค่ะ
และนี่นะคะคือหน้าตาของ Khao Tom Mad ที่เราห่อเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนการต่อไปเราก็จะนำไปต้มให้สุก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วการต้มนี่เราต้องต้มนานไหมคะ
อ่า ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ข้าวเหนียวถึงจะสุก
ค่ะ
ประมาณ ยี่สิบ นาที
มีแค่นี้ใช่ไหมคะงั้นขอบคุณพี่มากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่พอดีหนูอยากรู้เกี่ยวกับประโยชน์ที่ได้รับจาก Khao Tom Mad ว่ามีอะไรบ้างให้คุณพี่ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็จะมีข้าวนะคะ ข้าวจะให้คาร์โบไฮเดรตส่วนกล้วยจะให้วิตามิน แล้วก็มีเกลือ เกลือจะให้ไอโอดีน แล้วก็มีถั่วดำจะให้ในส่วนของโปรตีนค่ะ
ประโยชน์ของมันมีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณพี่มากนะคะขอบคุณ
Khao Tom Mad เป็นขนมไทยที่น้อยคนนักมันจะบอกไม่รู้จัก มีใครรู้หรือไม่ว่า Khao Tom Mad มีคุณค่าทางอาหาร และสามารถหาวัตถุดิบได้ในธรรมชาติ
นอกจากนี้ Khao Tom Mad ยังเป็นอาหารหลักของคนไทย ซึ่งนำมาประยุกต์ปรุงแต่งขนมหวานได้หลายชนิด จึงถือได้ว่า Khao Tom Mad เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทย สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมากินข้าวต้มเผ็ดแซ่บแซ่บ
แม่ข้าวต้ม